เชี่ย โอ้ลมเนี่ยแบบเข้าไมค์เต็มๆอ่ะ เชี่ย เชี่ยอะไรอะเก็บเกมเดิม ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ แป๊บนึงไม่โหลดอะ ไปเลยไม่รู้ แล้วก็เป็นตัวละครนี่อีกแล้ว โอ้ย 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 เชี่ยปัญหาไมค์บั๊กหมดไปปัญหาแหลกมาแทน สุดยอด เฮ้ย ฮะ แค่กูไม่ให้หรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยปลากระเป๋าปลอดภัย คนดี โอ้ยแหลก ฟัก การหมุนใหม่อย่างงี้นี่มันดีป่ะมันจะทำให้โทรมันพังไว อืม ไม่รู้เลยช่างแม่งเถอะ มองเลยเพื่อน อะไรอ่ะ เฮียน้ำป่า เดี๋ยวนะไม่มีกด sabotage ด้วยเหรอเฮียเลือกเอาหมออัดไป เฮีย กูเล่นเกมอะไรเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไปเลยเฮีย เชี่ยเชี่ย มา สามสิบเก้า ดวงทั้งหมดที่มี มาเถอะมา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  เอาโลดีๆมาให้กู เอามาทำไมตอนนั้นเป็นวิญญาณอยู่วะ ทำไมยังไม่หาย เอาไม่อะ ช่วยกูด้วย เฮีย ไอ้เฮียไอ้เฮีย ไม่เคยเจอเฮียอะไรชัดเจนขนาดนี้มาก่อนอะ ไม่เคยมั่นใจขนาดนี้มาก่อนด้วย อย่าฆ่ากู มีคนตายแน่ๆ เอ้า เอ้า เอ้าเราเราฆาตกรอ่ะ เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> บ่อน้ำอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค เออ โอเค ด่านใหม่หรือเปล่า ไม่เคยเล่นแฮะ น่าสนใจมากเลยล่ะ ทำไมเหลือหกเปอร์เซ็นต์นะ เชี่ยเกมกาก อะไรอะ ว้าว สลาม ห้อยคุยอะไรล่ะ เชียไม่เคยเล่นด่านไหม ว้าว ชอบไปเลย เป็นการว้าวที่จริงใจเหลือเกิน เออ เอาไอ้ทำไมอะ ไอ้เหี้ย อู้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 ตาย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  โคตร toxic เลยเอะ เชี่ย ใช่เลย skin หัวใช่แต่ตัว What the fuck fuck ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเกม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กูแม่งค้างอยู่นานละ เกมกาก อาจารย์เอเรงอยู่ตรงนั้นเองเออคือเกียวจูโร่คุง เชี่ยยังไม่เป็นโดนัทวะ รอดจากโดนัท เชี่ยตายคาลิฟเลยอะ น่ากลัว เชี่ย ลิฟมันมีท่ออย่างนี้ด้วยวะ เฮียฮะ เฮียน่ากลัวแล้ววะ หลอนแล้วหลอนแล้วเฮีย เฮีย โอ้ พ่อมึง โอ้แฟตแหวนเฮียไหน โดนโดนแทงได้เลยอ่ะโดนนัดได้เลย เชี่ยเอ้ยอย่ามาใกล้กู มาไอ้ไข่แล้ววะ เฮ้ยเก้าคนเจอแค่นี้เหรอ เฮ้ย โอ้ยเงยควายเหี้ยโอ้ช้างไอ้สัตว์เอ้ยควายเหี้ยเจอกูใจตัวเอง สัตว์ ตกใจดิ เหี้ยฆ่าสองคนแล้วเจอกูอ่ะสามเปอร์เซ็นต์นั้นนะ แต่ขอเหอะ ขอ <laughs> ไม่ได้หวังอันนี้นะตอนแรกอะแต่ก็ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ดีเลยล่ะ ได้อำนาจที่แบบ อำนาจที่มันดีอะไม่ใช่อำนาจสีฟ้านั่น แม่งไง แต่มันจะไม่รู้ มันยังควรจะไม่ อืม อ่า ดีว่ะ เฮ้ยเหี้ย ไม่เห็นหรอกมั้ง บางคนจำ ฟักฟักฟักชิบหาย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 ความแตกความแตกความแตก ไม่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 เอาไม่เอาอย่างงี้สิ อาเจ อาเจอาเจอาเจ fuck.